เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เป็นการเปิดไพ่สุ่มพลังงานอ่านตามหน้าไพ่ ไม่ได้มีการไหว้ครู หรือทำพิธีกรรมใดๆ เพื่อขอเปิดดวงชะตาของผู้ใดทั้งนั้น ดังนั้นเนื้อหาอาจจะตรงสำหรับบางท่านเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ คุณชาวราศีเมษนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีเมษทุกๆท่านเลยนะ ไม่ว่าคุณจะเป็น subscriber ของช่องอยู่แล้วนะคะ หรือว่าคุณจะเป็นผู้ชมใหม่นะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาเปิดดวงให้กับชาวราศีเมษกันเนาะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะสำหรับคนที่เกิดในเดือนเมษายนนะคะ ขอให้คุณนะคะสุขสมหวังในเรื่องราวของความรัก แล้วก็ขอให้คุณนะคะสมความปรารถนาทุกประการเลยนะ ก็วันนี้ค่ะเมย์จะมาเปิดในส่วนของการงานการเงินให้กับคุณด้วยนะคะ แล้วก็จะเปิดในส่วนของความรักนะคะ ความรักจะแบ่งออกเป็นความรักของคนโสด แล้วก็คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปค่อนข้างช้ามากๆ เพราะว่าเหนื่อยอะ <laughs> เหนื่อยจริงๆค่ะทุกคนค่ะ อ่า จะดีมากๆเลยถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะ คอมเมนต์น่ารักๆนะคะ ให้กำลังใจหมอเมย์หน่อยนะ เดือนมีนาเนอะตั้งแต่ต้นเดือนมีนามาค่ะ งานเมย์เยอะมากๆมากๆเลยค่ะ วิ่งนู่นวิ่งนี่วิ่งนู่นวิ่งนี่นะคะ หลายที่มากๆ เหมือนฮอตอะช่วงเนี้ย <laughs> ใครๆก็แบบเรียกตัวให้ไปนู่นนั่นนี่เนาะกำลังป๊อปเลยค่ะทีเนี้ยกำลัง popular มากๆเลยนะคะ ช่วงนี้เนาะก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะคะ ก็อย่าว่ากันนะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงการงานให้กับคุณก่อนเลยนะ คุณชาวราศีเมษนะคะ ขอดูดวงการงานให้กับชาวราศีเมษเลยค่ะ เดือนเมษายนจะเป็นยังไงบ้างนะ อืมคุณชาวราศีเมษช่วงเนี้ยเอ่อในเดือนเมษายนนะ สิ่งที่เมย์อยากจะบอกกับคุณนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ย อยากให้คุณนะคะลดไฟในตัวเองลงหน่อยนะ แล้วก็คิดก่อนที่จะพูดนะคะ อย่าแบบใจร้อน อย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ ในที่ทำงาน เพราะว่ามันมีโอกาสสูงมากนะที่ในเรื่องของการงานจะมีปัญหานะ เกิดจากอารมณ์ของคุณ แล้วก็อาจจะเกิดจากความใจร้อนของคุณที่คิด เอ่อ ที่คุณพูดออกไปก่อนที่จะไม่ได้คิดอะนะคะ อย่าแบบอารมณ์เร็ว เออ ต้องบอกว่าแบบอย่าอารมณ์เร็วนะ อย่าแบบใจเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของการงานเนี่ยมันมีโอกาสนะที่ <clears throat> มันจะไปได้สวยเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของการงานของคุณน่ะ เมย์มองว่ามันมีโอกาสที่จะไปได้สวยทีเดียวเลยค่ะ มันมีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่คุณกำลังทำอยู่นะ แต่ทีเนี้ยเมย์อยากให้คุณนะคะ ใจร่มๆบ้างนะคุณชาวราศีเมษอย่างที่บอกว่าอย่าปากเร็วอะอย่าใจเร็ว พยายามคิดก่อนพูดเนาะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแบบใจเร็วพูดเร็วตรง แล้วก็หุนหันพลันแล่นนะคะ มันมีโอกาสที่ การงานของคุณนะคะ จะเจอกับปัญหานะ แล้วก็สำหรับบางท่านนะคะ ที่คุณอยากย้ายงาน มันมีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้ย้ายงานนะคะอ่าคุณอะมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนงานนะคะสำหรับบางท่านที่คุณมีแพลนว่าอยากจะย้ายงานนะคะ มีโอกาสสูงมากว่าคุณจะได้ย้ายนะ ไปในที่ที่คุณรู้สึกว่าอยากจะไป ไปในงานที่คุณรู้สึกอยากจะทำนะคะ เล็งไว้นานละ แอบมอง แอบดูรายละเอียดของงานไว้สักระยะหนึ่งละ ในบางท่านนะคะ คุณยื่นใบสมัครไปอะ มีโอกาสสูงมากค่ะว่าคุณน่ะจะได้งานในที่ใหม่ๆนะ คุณอาจจะต้อง โยกย้ายงานนะคะ อาจจะแบบ move ไปงานใหม่ที่คุณรู้สึกว่ามันดีกว่า แล้วก็เป็นงานที่คุณรู้สึกว่าอยากจะทำนะคะ คุณชาวราศีเมษ ในส่วนของการงานของคุณก็จะมีประมาณนี้นะ ที่เมย์เป็นห่วงอะค่ะ ก็จะมีแค่ ความใจร้อนของคุณนะคะ เท่านั้นสำหรับใครนะคะที่อยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงาน หรือว่าสมัครงานในที่ใหม่ๆไว้อะค่ะ มีโอกาสสูงที่คุณจะได้ move ไปทำงานในที่ที่คุณอยากที่จะทำแล้วก็ตั้งใจไว้ว่า อยากจะไปทำตรงนั้นน่ะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะในส่วนของการงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเงินของคุณกันบ้างนะคุณชาวราศีเมษนะคะ ขอดูการเงินของชาวราศีเมษในเดือนมีนาคมหน่อยค่ะ ขอดูการเงินของชาวราศีเมษหน่อยนะ อืม ชาวราศีเมษเนี่ยในเดือนเมษายนเนี้ยค่ะจะหมดไปกับในเรื่องของคนในครอบครัวค่อนข้างเยอะนะ รายจ่ายจากคนในครอบครัวค่ะสำหรับใครที่มีบุตรแล้วอะค่ะก็อาจจะเป็นในเรื่องของ ค่าเทอมค่าศึกษาเล่าเรียนของบุตรอะค่ะจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายของบุตรอะนะคะแต่ถามว่ามีหมุนไหมมีหมุนมีใช้ไหมมีใช้นะคะเดี๋ยวเงินก็จะมาเรื่อยๆแหละแล้วก็ออกไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะจากตอนนี้จากหน้าไพ่เนาะยังไม่เห็นในเรื่องของเงินเก็บอะ จะเป็นประมาณว่าแบบมีใช้อะมีใช้มีจ่ายนะคะแล้วก็ในเดือนเมษายนเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าการการเงินของคุณเนี่ยมันมีพอใช้จ่ายถ้าคุณรู้สึกว่าในเดือนมีนาคมเนี้ยการเงินของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดๆขัดๆนะในเดือนเมษายนเนี้ยค่ะเดี๋ยวมันจะเริ่มดีขึ้นเดี๋ยวจะมีเงินนะคะเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็จะมีรายจ่ายนะไม่ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวจะมีรายจ่ายอะค่ะเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันอาจจะหมดไปในเรื่องของคนในครอบครัวแล้วก็บุตรนะคะสำหรับ คนที่มีบุตรนะคะก็จะหมดไปในเรื่องของบุตรอะค่ะค่อนข้างเยอะ แล้วก็ คุณชาวราศีเมษเวลาที่คุณจะใช้จ่ายอะไรอะคะไม่อยากให้คุณโฟกัสสิ่งที่จำเป็นก่อนรายจ่ายที่จำเป็นก่อนนะคะในส่วนของรายจ่ายที่คุณรู้สึกว่าไว้ที่หลังได้เนี่ยก็ เอ่อ มองข้ามมันไปก่อนเนาะ เอารายจ่ายที่จำเป็นก่อนค่ะคุณชาวราศีเมษ อยากให้คุณนะคะวางแผนให้ดีๆนะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆแหละ แล้วก็อย่าไปหลงระเริงกับมันมากนะคะ เงินมันมาไวไปไว เพราะฉะนั้นน่ะวางแผนก่อนใช้จ่ายเนาะ แต่อย่างที่บอกว่าในเดือนเมษายนนี้เดี๋ยวคุณจะรู้สึกว่าเออมันมีใช้จ่ายมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าการเงินมัน smooth มากขึ้นนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกอะมันมีจ่ายอะมันดีกว่า มันไม่มีจ่ายนะ โอเคไหมล่ะ ประมาณว่า มีจ่ายเนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าอาจจะมีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆหรือว่าอาจจะไม่มีเลย แต่ว่ามันพอกับค่าใช้จ่ายมันก็ยังดีกว่าเดือนมีนาคมนะคะ คุณชาวราศีเมษก็จะประมาณนี้ค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยที่อันไหนไม่จำเป็นอะอาจจะต้องตัดทิ้งนะคะ แล้วก็ในส่วนของอย่างที่บอกไปคนในครอบครัวกับบุตรเนี่ยจะทำให้คุณนะคะต้องเสียเงินเยอะสักหน่อยนะคะในเดือนเมษายน แต่โดยรวมจากหน้าไพ่นะ การเงินของคุณค่อนข้างที่จะโอเคเลย ไม่ได้แย่นะคะ ยังมีใช้ ยังมีจ่าย ยังมีหมุนแน่นอนค่ะ จะประมาณนี้ค่ะคุณชาวราศีเมษนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะในส่วนของความรักของคนโสดกันก่อนเลยนะ เดี๋ยวเมย์ขอดูความรักคนโสดหน่อยค่ะ ชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนะ ความรักคนโสด ว้าว เปิดมาใบแรกก็มีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาแหละ มีคนเข้ามาในหัวใจแหละ แวะเวียนเข้ามานะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า อืม คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเขาอะเป็นเหมือนเพื่อนน่ะ คุณอาจจะรู้จักเขาในรูปแบบของเพื่อนก่อนนะคะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มี แต่ว่าคุณน่ะจะให้สถานะกับเขาแบบ friend zone ไปก่อน เพื่อที่จะศึกษาเรียนรู้ดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะ เมย์มองว่าตัวคุณเนี่ยตัดสินใจที่จะเลือกใครบางคนเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะพิจารณาเยอะนะ เพราะคุณรู้สึกว่าณเวลาเนี้ยเป็นโสดอะมันก็ดีอยู่แล้ว คุณไม่ได้แบบมองหาแบบขาดแคลนมาก หรือคุณไม่ได้รู้สึกว่าฉันต้องมีในเดือนนี้ ฉันจะต้องมีอย่างแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย คุณจะไม่ใช่ คุณจะเป็นประมาณว่าเมื่อเวลาที่มีคนเข้ามาค่ะ คุณก็อยากที่จะศึกษาเรียนรู้ดูใจ เมย์มองว่าในเดือนเมษายนนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาจีบคุณนะ ประมาณ สองสาม คนเลยอะ เดี๋ยวจะมีคนนะคะแวะเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณมาให้คุณเลือกนะ จะเข้ามาจีบคุณแหละ แต่คุณอะจะให้สถานะแบบเพื่อนไปก่อน คุยแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่รีบที่จะมีแฟน คุณยังไม่รีบที่จะมีใครอะ คุณชาวราศีเมษ ดูดูกันไปก่อน เอาให้มั่นใจ เอาให้ชัวร์ เอาให้มั่นใจว่าคนคนนี้แหละที่เราจะคบเป็นแฟนด้วยในอนาคต ไม่ใช่ความรักที่ฉาบฉวยแบบแค่คุยกัน สองสาม ประโยค หรือว่าคุยกัน สองสาม วันแล้วหายไปอะไรอย่างเงี้ย คุณแค่รู้สึกว่าคุยแบบนั้นมันเสียเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกทั้งทีอะเลือกให้ดีไปเลย เอาให้ชัดเจนไปเลย เอาให้แบบที่คุณรู้สึกว่า เออ คนนี้แหละใช่ คนนี้แหละอยากที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วย แล้วก็หาคนที่ดีที่สุด ต้องพูดแบบนี้เลยว่าชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนี้ค่ะ มีคนเข้ามา แต่ตัวคุณน่ะเหมือนจะกักเขาไว้ในเรื่องของ friend zone กักกักเขาไว้แบบเพื่อนไปก่อนนะคะ ยังไม่ได้คิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครอะ อืม มีคนเข้ามาแหละ แต่ตัวคุณน่าจะเหมือนโสดมันก็ดีอยู่แล้วอะ ชาวราศีเมษในบางท่านคุณอาจจะเคยผ่านความรักที่ทำให้คุณเสียใจ แล้วก็ไม่สมหวังในเรื่องราวของความรักมาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักครั้งเก่าๆอะค่ะ มันเลยกลายเป็นบทเรียนสำหรับคุณ เวลาที่จะมีความรักครั้งใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะระวังตัวอยู่พอสมควร ค่อนข้างที่จะคิดพิจารณาอยู่พอสมควร เพราะคุณแค่รู้สึกว่ากว่าจะโสดได้เนี่ย กว่าจะทำใจได้เนี่ย กว่าจะผ่านจุดๆนั้นมาได้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเสียใจ มันค่อนข้างที่จะเหมือน ให้เรียกว่ายังไงอะ มันค่อนข้างที่จะแบบ fail อยู่พอสมควร มันค่อนข้างที่จะแบบช้ำใจอยู่พอสมควรนะคะ เวลาที่จะมีรักครั้งใหม่ก็เลยขอคิดนิดนึง ขอเลือกนิดนึง เพราะจากหน้าไพ่ชาวราศีเมษนะเวลานี้คุณเป็นคนโสดที่ ไม่ได้ขาดในเรื่องของความรัก ไม่ได้แบบ บังคับตัวเองว่าฉันจะต้องมีหรือว่าแค่รู้สึกว่าใครก็ได้อะค่ะ คุณไม่ได้รู้สึกแบบว่าเออแฟนคนต่อไปจะเป็นใครก็ได้ แต่ว่าแฟนคนต่อไปจะต้องเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข แล้วก็เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ แล้วก็พร้อมที่จะมอบความรักให้กับคุณจริงๆอะค่ะ คุณถึงจะเปิดใจรับคนคนนี้นะคะ เข้ามาเป็นแฟนหรือว่าศึกษา เรียนรู้จากกันไปนะคะ ถึงจะเปิดใจให้เขาเข้ามาใน safe zone ของคุณนะคะ เพราะว่าชาวราศีเมษในเวลานี้ไม่ได้ขาดแคลนในเรื่องราวของของความรักเลย แทบจะไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำสำหรับบางท่านนะคะ แต่ถามว่าในเดือนเมษายนนี้มีใครเข้ามาไหม เมย์มองว่ามีค่ะ ในเดือนเมษายนนี้เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาจีบคุณนะคุณชาวราศีเมษ ทีเนี้ยอยู่ที่ตัวคุณละว่าตัวคุณนะคะจะเลือกเขาหรือว่าจะไม่เลือกเขา แต่จากหน้าไพ่เมย์มองว่าคุณน่าจะคงสถานะความเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ศุกร์ของเขากันหน่อยค่ะ ราศีเมถุนนะคะ ราศีพิจิก ธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะ ราศีกุมค่ะ ราศีสุดท้าย ราศีตุลนะคะ จะประมาณนี้ค่ะ คุณชาวราศีเมษนะ เดี๋ยวเมย์ขอดูคำแนะนำจากไพ่หน่อยค่ะ ถ้าอยากจะบอกกับคุณว่าอะไรคุณชาวราศีเมษ คือตัวคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า อยาก ที่จะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม คุณแค่โฟกัส ในความสุขของตัวเอง คุณแค่รู้สึกว่า อยากที่จะปลดปล่อยพันธนาการต่างๆที่คุณมีในอดีตอะค่ะ ออกไปให้หมด คุณแค่รู้สึกว่าณเวลาเนี้ยการเป็นโสดเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ การที่คุณจะเปิดใจเรียนรู้จากใครเนี่ย คุณต้องมั่นใจแล้วว่าคนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็ม แล้วก็ทำให้คุณมีความสุข ถ้าจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเครียดหนักกว่าเดิม หรือว่าทุกข์ใจหนักกว่าเดิมเนี่ย เมย์มองว่าชาวราศีเมษเนี่ยจะต้องแบบเซโนแน่นอน คุณจะตัดคนที่เข้ามา toxic ในชีวิตของคุณทิ้งเลยอะ เพราะคุณแค่รู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณเนี่ยมันน่าจะต้องดีกว่า การที่คุณจะต้องมีแฟนหรือว่าการที่คุณจะต้องเลือกใครสักคนนะคะจะต้องเลือกให้ดีกว่าเดิม หรือว่าจะต้องทำให้คุณมีความสุขมากกว่าการที่คุณจะอยู่คนเดียวอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครนะคะเข้ามา toxic ใส่ชาวราศีเมษเนี่ยในเดือนเมษายนเนี่ยเมย์มองว่าชาวราศีเมษตัดทิ้งเลย เพราะว่าคุณรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณต้องการก็คือความสุข แล้วก็คนที่จะทำให้คุณรู้สึก happy อะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ toxic อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยจะค่อนข้างที่จะคัดกรองคนต่างๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เมย์มองว่าในเดือนเมษายนนี้ถามว่ามีใครเข้ามาไหมมีมีประมาณสองคนอะสองสามคนนะคะจะประมาณนี้ ทีนี้อยู่ที่ชาวราศีเมษละว่าจะเลือกคนเหล่านี้ไหม แต่จากหน้าไพ่ในเดือนเมษายนเนี่ย คุณจะคงสถานะไว้สำหรับเพื่อน เพื่อที่จะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาตัวตนที่แท้จริงของคนเหล่านี้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณชาวราศีเมษที่เป็นคนโสดนะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอไปต่อนะคะ กับชาวราศีเมษที่อยู่ใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหาเนาะ เดี๋ยวเมย์ขอดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณในเวลานี้หน่อยค่ะ คุณจะได้เช็คด้วยนะคะว่าคลิปนี้เป็นของคุณไหมนะ ถ้าไม่ใช่คุณก็เล่น pick a card ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ กับการดูดวงโดยรวมบน YouTube เนาะอย่าซีเรียสค่ะ เอาจริงปัญหาของเมย์ทุกวันนี้ก็คือ มีเวลากินข้าวเนี่ยดีใจมากแล้ว <laughs> อืม คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณอึดอัดใจนะ บางครั้งคุณอยากจะบอก บางครั้งคุณอยากจะพูดอะแต่ว่าพูดไม่ได้อะค่ะ คุณอยู่กับคนที่เขาค่อนข้างที่จะดูมีเสน่ห์อยู่พอสมควรเลยอะนะ บางท่านนะคะ คุณกำลังเผชิญอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่มีชื่อเรียกอะ เขาไม่ได้เปิดโตเขาไม่ได้เปิดตัวคุณกับครอบครัวของเขา ไม่ได้เปิดตัวกับ เพื่อนของเขาด้วยนะสำหรับบางท่านนะคะ คุณค่อนข้างที่จะรู้สึกเหนื่อยมากๆเลย ความสัมพันธ์นี้ค่ะมันทำให้คุณรู้สึกรู้สึกเหนื่อยนะเอาอีกละมันก็เริ่มลิ้นพันกันอีกละความสัมพันธ์นี้ค่ะมันทำให้คุณนะคะค่อนข้างที่จะรู้สึกเหนื่อยมากๆนะ เอาจริงในความสัมพันธ์นี้เมย์แค่รู้สึกว่ามีแค่ตัวคุณคนเดียวหรือเปล่าที่ทำงานหนักอยู่คนเดียว คอยสนใจเขาคอยเป็นห่วงเขาคอยห่วงใยเขา มีแค่คุณคนเดียวหรือเปล่า ในความสัมพันธ์นี้ค่ะมันเลยเหมือนการที่คุณทำงานหนักอยู่คนเดียวในความสัมพันธ์นี้ค่ะมันเลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยมากๆคือเขาอาจจะไม่ได้ร่วมมือร่วมใจกับคุณที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยดำเนินหน้ากันไปอย่างแบบสวยงามอะไปจนถึงแบบ ปลายทางที่คุณอยากที่จะ อยู่กับเขาหรือว่าปลายทางที่คุณอยากที่จะให้มันเป็นนะคะ มันเหมือนกับในเวลาเนี้ยมันมีแค่ตัวคุณคนเดียวที่ทำงานหนักกับความสัมพันธ์นี้ค่ะมันเลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะรู้สึกเหนื่อย บางครั้งอะเอาจริงตัวเขาอะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกกับคุณ คุณแค่รู้สึกว่าลับหลัง คุณเนี่ยเขามีคนคุยด้วยหรือเปล่า เขามีใครอีกหรือเปล่า เออ ในบางท่านคุณรู้สึกแบบนี้เลยนะ คุณแค่รู้สึกว่าลับหลังคุณเนี่ยแอบไปทำอะไรกับใครหรือเปล่า มันเลย ทำให้คุณรู้สึกเครียดด้วยนะในบางท่าน อืม เครียดคิดเยอะคิดมากค่ะ เครียดคิดเยอะคิดมาก เพราะว่าคุณแค่รู้สึกว่าลับหลังคุณ ตอนที่คุณไม่ได้อยู่กับเขา ตอนที่คุณไม่ได้เห็นเขาเนี่ย เขาไปมีใครหรือเปล่า ไปคุยกับใครหรือเปล่า ไปแอ๊วใครหรือเปล่า หรือว่าไปเต๊าะใครหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ มีคนคุยเพิ่มไหม อะไรประมาณนี้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยกับความสัมพันธ์ที่คุณต้องพยายามอยู่คนเดียว ในบางท่านนะ คุณอาจจะรู้เรื่องบางเรื่อง แต่คุณพูดไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะ อืม บางครั้งอะคุณนอยเอง งอนเอง แล้วก็ง้อตัวเองก็มีนะคะ ในบางท่านเนาะ คุณถึงรู้สึกเหนื่อย แล้วก็แบบอยากที่จะออกจากความสัมพันธ์เนี้ยหลายรอบแล้ว แต่ว่ามันทำไม่ได้อะ มันยังคงแบบมีความรัก อืม มีความรักอยู่ตรงนี้อะ ยัง move ไม่ได้อะค่ะ ทั้งๆที่ใจก็อยากจะไปหลายครั้งแล้ว อยากจะ move หลายครั้งแล้ว แต่ก็ move ไม่ได้สักทีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เหตุการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะ เรื่องราวของคุณกับเขานะคะ ในเดือนเมษายนนะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะอืม ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่หลุดออกจากกันไปหรอกค่ะ คุณชาวราศีเมษ ยังไงอะค่ะ คุณกับเขาก็จะต้องวนกลับมาเจอกันอยู่ดี วนกลับมาคุยกันอยู่ดี วนกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วยกันอยู่ดีอะนะคะ ถ้าในเวลาเนี้ยคุณงอนเขา หรือโกรธเขาไม่คุยกับเขาเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณใหม่ กลับมาง้อคุณใหม่ กลับมาคุยกับคุณใหม่ กลับมาทำสิ่งใหม่ๆให้กับคุณ กลับมาฟื้นคืนชีพความสัมพันธ์ใหม่อะค่ะ ยังไงคนคนนี้ก็ยังที่จะยืนยันว่าจะประคับประคองคุณไปแบบนี้แหละ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เป็นความสัมพันธ์แบบนี้แหละ คุณชาวราศีเมษ ตัวคุณอะจะรู้สึกว่าเลือกไม่ได้อะ คุณไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์เนี้ย ถามว่าคุณมีใจให้เขาไหม คุณมีใจนะ แล้วคุณก็ยังรู้สึกรักเขาอยู่ด้วย ทีเนี้ยถ้าตัวคุณเนี่ยอยากจะ move on จริงๆเนี่ย มันยัง move ไม่ได้นะคะ ในเดือนเมษายนเนี้ย เพราะว่าเวลาที่คุณงอนเขา เดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาง้อคุณ เข้ามาพูดจากับคุณใหม่ เข้ามาพูดจากับคุณดีๆ มาง้อคุณ มาซื้อของให้คุณ มาเหมือนเดิมอ่ะ เขาเคยง้อคุณได้แบบไหนอ่ะ เขาก็จะง้อคุณแบบนั้นแหละ คุณชาวราศีเมษ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจะเลิกลากันไหมเนี่ย เมย์มองว่ามันยังไม่เลิกลากันนะคะ คุณจะยัง move ไม่ได้นะ แม้ว่าตัวคุณนะคะ รู้สึกเหนื่อย แล้วก็อยากที่จะ move on จากความสัมพันธ์เนี้ย แต่เมย์แค่รู้สึกว่าในเดือนเมษายนเนี้ยค่ะ คุณจะ move ไม่ได้นะ ยังไงอะค่ะ คุณกับเขาก็ยังจะต้องวนกลับมาเจอกัน ยังจะต้องวนกลับมาคุยกัน แล้วก็วนกลับมามีกันและกันอยู่นะคะ แต่ความสัมพันธ์มันก็จะยังคงเป็นเหมือนเดิมนะ เมย์ เมย์จะต้องบอกแบบนี้ว่าความสัมพันธ์อะมันก็จะยังแบบคงเป็นเหมือนเดิมนะ แต่ตัวเขาอะอาจจะดีขึ้นกว่าหน่อยนึง ตัวเขาอะค่ะ อาจจะดีขึ้นมานิดนึง ต้องต้องใช้คำว่านิดนึงนะ เขาอาจจะดีขึ้นมานิดหนึ่งเพราะว่าเขามาง้อคุณแล้วก็อยากที่จะให้คุณนะคะกลับไปเพราะว่าคนคนนี้เขาเสพติดการมีคุณในชีวิต วันไหนวันไหนที่เขาไม่ได้คุยกับคุณหรือว่าไม่มีคุณเนี่ย วันนั้นน่ะเขาจะรู้สึกเหมือนโลกของเขามันแปลกๆไปโลกของเขามันว่างเปล่าไปนะคะมันเหมือนมันมีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไปเพราะฉะนั้นนะคะคนคนนี้เดี๋ยวก็จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งชาวราศีเมษคุณไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวมานะเดี๋ยวคนคนนี้ค่ะเขาจะกลับมาเขาจะกลับมาง้อคุณ มาขอโอกาสจากคุณใหม่ เข้ามาง้อคุณเหมือนเดิมเขาใช้วิธีไหนเคยแบบเขาเคยใช้วิธีไหนแล้วคุณให้โอกาสเขาอะเดี๋ยวเขาก็จะ ใช้วิธีนั้นแหละ ยังนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะยังไม่ขาดกันนะคุณชาวราศีเมษคุณเมย์ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาหน่อยนะ ธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร ราศีกรกฎ ราศีธนูค่ะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน และราศีมังกรนะคะเดี๋ยวเมย์ขอให้คำแนะนำหน่อยค่ะ ให้คำแนะนำอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ เอาจริงคุณชาวราศีเมษ ตัวคุณน่ะรู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวมากเลยนะความสัมพันธ์นี้มันอาจจะทำให้คุณน่ะรู้นะว่ามีเขาแต่ มันก็ยังเหงาอยู่ดีอะ รู้นะว่ามีเขา แต่มันก็เหงาอะมันก็เหมือนคุณ มันไม่เชิงว่าคุณไม่มีเขานะคุณรู้ว่าคุณมีเขาแต่ มันเหงามันว่างเปล่าอะค่ะมันโดดเดี่ยวนะในในบางครั้งอะค่ะทีเนี้ยไพ่อะ เขาอยากจะแนะนำกับคุณนะว่า บางครั้งอะค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องหยุด ความกลัวการที่คุณจะต้องอยู่คนเดียว ถ้าคุณอยากที่จะ move on จากความสัมพันธ์เนี้ย คุณอาจจะต้องทนโดดเดี่ยวนะคุณอาจจะต้องทนเหงา แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยเวลาที่มันไม่มีเขาเนี่ยมันแปลกไปจากเดิมอะค่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยสักพักหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะ move on จากความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆอะมันทำได้นะแต่ว่าตัวคุณอะจะรู้สึกเหงามากๆมากๆมากๆเลยอะค่ะ ไพ่อะค่ะอยากที่จะให้คุณนะคะถามใจตัวเองก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่คุณยังอยากอยู่กับคนคนนี้หรือว่าคุณอยากที่จะเก็บคนคนนี้ไว้ในชีวิตหรือว่าคุณยัง move on จากคนคนนี้ไม่ได้อะค่ะมันเป็นเพราะว่า ตัวคุณน่ะยังรักเขาอยู่หรือว่าตัวคุณน่ะกลัวที่จะสูญเสียคนคนนี้ไป เพราะว่าจากหน้าไพ่เนี่ยถามว่าคนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาง้อคุณไหมมันมีเกณฑ์สูงมากค่ะที่คนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาง้อคุณแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยอย่างที่เมย์บอกไปว่ามันจะยังไม่ขาดจากกันง่ายๆอ่ะเดี๋ยวคุณก็อาจจะให้อภัยเขาอีกนะสำหรับชาวราศีเมษในบางท่านนะคะ สำหรับชาวราศีเมษในบางท่านนะเมย์มองว่าคุณอาจจะให้โอกาสคนคนนี้อีกครั้งหนึ่ง อย่างที่บอกว่าจากหน้าไพ่อะมันยังตัดกันไม่ขาดมันจะยังคงมีกันและกันอยู่เสมอ ในเดือนเมษายนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณนะคะอยากที่จะตัดคนคนนี้ทิ้งไปจริงๆเนี่ย ก็อย่างกับที่ไพ่แนะนำก็คือว่าคุณอาจจะต้อง พยายามทำตัวเองให้ชินกับการอยู่คนเดียว แรกๆอะคุณอาจจะรู้สึกว่าการที่ไม่มีเขาเนี่ยมันยากจังเลย การที่ไม่มีเขาเนี่ยมันดูโดดเดี่ยว มันดูอ้างว้าง มันดูวังเวง มันดูแบบเหงาจังเลยอะค่ะ ไพ่ก็เลยอยากแนะนำว่าถ้าคุณจะ move on จริงๆอะ คุณจะต้องรับตรงนี้ให้ได้นะ ความรู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็ยอมรับความจริงว่าเมื่อคุณ move on แล้วอะคุณจะไม่มีคนคนนี้อีกแล้ว อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องทำให้ได้ ถ้าคุณทำตรงนี้ได้แน่นอนว่าคุณ move on ได้ แต่จากหน้าไพ่ในเดือนเมษายนเนี่ย เปอร์เซ็นต์สูงมากที่ชาวราศีเมษสำหรับ part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็คู่รักที่มีประเด็นมีปัญหาเนี่ยจะยังคง move on จากกันไม่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะชาวราศีเมษนะไม่เป็นกำลังใจให้นะคะผิดพลาดไหนต้องขออภัยด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ